พิพิธภัณฑ์หมอเจ้าฟ้า ในพระราชูปถัมภ์ถูกจัดตั้งโดยโรงพยาบาลแมคคอร์มิคตามมติของมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยและประชาชนชาวไทย โดยทำการบูรณะอาคารบ้านพักนายแพทย์เอ็ดวิน ชาลส์คอร์ต อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลแมคคอร์มิค ซึ่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก หรือสมัญญานามของพระองค์ที่ประชาชนชาวเชียงใหม่พร้อมใจกันถวายว่า หมอเจ้าฟ้า พระองค์เคยได้เสด็จมาทรงงานแพทย์ในฐานะแพทย์คนหนึ่งของโรงพยาบาลแมคคอร์มิคเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน พระองค์ได้ทรงประทับที่บ้านพักของนายแพทย์เอ็ดวิน ชาลส์คอร์ต โดยได้จัดชั้นบนให้เป็นที่ประทับของพระองค์ท่าน นอกจากนั้นพระองค์ท่านยังได้ประทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นค่าตอบแทนให้กับนายแพทย์เฮนรี่ อาร์ โอไบรอัน ในการเข้ามาปฏิบัติงานช่วยนายแพทย์เอ็ดวิน ชาลส์คอร์ตที่โรงพยาบาลแมคคอร์มิค และประทานทรัพย์จำนวน สามพัน เหรียญในการซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ให้กับโรงพยาบาลแมคคอร์มิค ซึ่งถือเป็นเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องแรกในภาคเหนืออีกด้วยพิพิธภัณฑ์หมอเจ้าฟ้าในพระราชูปถัมภ์แห่งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่จะแสดงพระราชประวัติอันงดงามเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจในการทรงงานแพทย์และการมุ่งมั่นพัฒนาการแพทย์สมัยใหม่ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย